นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านทองพายชีนะครับ ชมบรรยากาศแห่ง ทุ่งนานะครับ Dong Fa food farm เมื่อตัวไหนนิ้ว อะไรครับ มีอะไรครับกินนะครับผม ไปดูกัน ไปซุ้มข้าไปซุ้มข้า
มาส่งค่ะ
นี่ครับ มีเมนูหลายอย่างครับ ขอพรีเซนเตอร์สาวสวยน้องสีวันนะครับผม โทรแค่เข้ามา
เช้ายัง
สุดสั่งกันแน่
สั่งมาแน่
แล้วใครก็สั่งลังๆ ผักกะเพรานั่นน่ะไม่เหรอตัวได้ แต่ก็เฮ็ดสิวันเฮ็ดจนใจเกินกันแน่สิวันให้เป็นเจ๊ไผ่ไม้เอาเงินเนี่ยเหมือ
เขายังหัน
<laughs> เจนสาไปเลย สัว กะเพราอย่างมั้ง
สัวเขาว่าสัวกัน
สู้เอากันนะ เขาได้กล้ากินข้าวต้มแอ่เนี่ยมันนี่แน่ ตัวหนังเอา
เอาผัดกะเพรา กะเพราหมูกะเพ ไก่ หมู หมูหมู
ก้อยไงก้อยไงมันกินข้าวกำ เนี่ยฮะ
อ๋อเขาสั่งเนี่ย
คอยไม่กินข้าวแต่กิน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 
กินยังวะ
ตำส้มดีว่ะ
กินเนาะ
ตำส้มตำแตงนะตำแตงนี่นะ
ตำแตงไม่อ่ะตำส้มมาทั้งหมดนี่ค่ะ
ตำแตงใส่เอ็นไก่อะ
เอ็นไก่ก็แล้ว
โอเค เอาฮะ โอ้พี่ก็ทดสอบดูเนี่ย สุดยอดนะเอาละเอาละ มาลาเลยวะ <laughs> ก็กินมาลาเลยเหรอ มาลาอะไรวะเนี่ยกำลาเนี่ยน่ะ
ไม่ต้องหรอกสวัสดี
เอาเลยเอาเลย
ไหนกัน
ก็ได้กันนะเอาน้ำมา น้ำขวดมาเลยอ่ะสองก็
อืม
ชิ้นหนึ่งทำหนึ่งก็อย่างนี้ นี่ครับติดตามชมบรรยากาศแห่งว่านกอมหนองปลาท้องฟ้านะครับผม นี่ครับวิวสวยครับ สวยงามเยอะนะครับผมโอ้ นี่บ้าดูมาวันนี้
เป็นบ้านเราเมืองเนี่ย
เราสุกดีตลอดมาบอกเลยก็เนี่ยสังเกตกินตั้งกินเซ่ๆมาครั้งแรกก็กินมาม่าก็ได้กินแล้วเนี่ย ข้าวโพด ชีวิตได้เพียวกันหรอวะ
บายสบาย
สบายสบาย สุ่มกระเทียมนั่นก็เลยติดจ้องมันเท่านั้น
เอาอ่ะ เนี่ยเราอ่ะ
โอ้อ่ะ
ขึ้นน้ำมันเดือด
อ๋อ เอาสุกอเตียงสุดๆสบายเท่าหรอ <laughs> อ๋อเต้จะสั่งเดินๆได้ยำที่นะ
อืม
อ๋อหอยยางก็มีนะเนี่ยใส่เก็บหอยแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับยังมีหอยนะครับ หอยทะเลเนี่ย
หอยทะเล หอยเมืองเข
เอาไม่เขียนเนี่ยยางแก้วเหรอสมไพ่ เอาอันนี้กองแก้วมันใส่จ้อมมาเป็นยางไงฮะ ใช่มันมาเบียร์ใส่จ้อมอยู่ไหน ให้มันนอนไปเนี่ยเอา ทั้งไตนี่หรือยังเหรอ ข้าเล่นเยอะกันเลยหมด อ๋อมีแวนพายได้เป็นจิ้มมันเนี่ยมันจะกันชุกได้ ปล่อยกันเนี่ย ไปฮะเอาก็ปุ๋ยน้ำเลยมั้ง
เออกันมาทางกันวันเกิดเขาก็ อ่ะ เป็นหนูย่ำเรียบร้อยรู้
ตามตัวได้เฮงเลยนะ แต่จิ้มตัวสองปอได้เพื่อโฆษณาป่ะนะ
ปล่อยก็ปล่อยแล้วมา
พี่น้องก็รู้สึกว่าเฮงกันเนาะ
เรื่องที่อะไร
เฮ็ดวันใดกันนะ เหมือนเป็นเจ้ได้เป็นว่าข้าเรา
เราจี้เลยในลูกน้องมันเนี่ย
ลูกน้องกันแหละเป็นเจ้าของร้าน
เป็นที่หน่อยลายเป็นซอยหน่อยลายเป็นเงี้ยนะติดไหม
เขาผมใจลูกเฮียนรู้หนูถามจะเป็นลูกเฮียนถามสมานั่งสิพ่องอ่ะเป็นคู่เอ็มเดี๋ยว
เดี๋ยวไปอ่ะ
เงี้ยนะกันนี้ก็
ไหนก็อ่ะ
เกาก็
ครัวตายละ
ครูมันจบมาจากออกซ์ฟอร์ดก็มาแล้ว
ห้า
เองก็สปีกเก่งนะหาดีว่ามันเนี่ย จะคู่สอนไหนเฮียวันนี้มาเฮียนนะ
มันจะไปกินเนี่ยค่ะ
ไปเก่งอ่ะเดี๋ยวจ้าเขาสอน1 2 3ตั้ง
ทั้งวันทั้งวันเหรอ
อย่างขึ้นเนี่ย
พ่อเขานอน
เดี๋ยวผมจะชุดตั้นว่านางบนมีมเนี่ยจ้าอะไรนาที6 นาทีถึง7 นาทีเนี่ย
ตั้นมาเลยวะ
เป็นมิจนันก็
มีมันจะนั่นน่ะ
ตายแล้วท่านอยู่วันเนี้ยพวกนี้
มันยังอยู่เป็นคือวันก้อมมันนั่นเฮียนะ
ใครอ่ะ
อันซุยอยู่วันก้อมน่ะมือจ้ะ
ใครเมื่อกี้อยู่คือมันก็เมื่อกี้น่ะ
สีฟองกันนะ
เป็น
วันนั้นมือนอนเวอปอกวัน
ฟองลูกฟองลูกอ่ะ
เฮียนก็เฮียน อันนี้ครับดูนะครับวิธีจะสับส้มตำ ตำแตงมาแรง อันนี้ก็กับปืนน้ำผมจับคู่มัน
มาโฆษณาร้านเขาจะดีมาโฆษณาดูว่ามาประจานร้านเขาอันเนี่ย
ฮะ
ประจานในครัว
อ้าวเป็นมาถ่ายสาวกันทำไม
เอาไปเลยนะ
แน่น่ะสาว
นะเฮ้มึง
อ๋อนามาที่ทางหมู
จะปีลาแดงจะปีลาแดงเตอ
จะกินอะไรวะ จะกินอะไรวะแบบ นะ
น้ำมันก็
ฮะ ลูกหน้ามาสุดที่ขาเลยผมจะแน่
น้ำมันใส่
พอสุดที่อย่างเนี้ยครูมี
กะเพราไง
อ๋อกะเพราตัวนี้ใส่ครูอันนั้นเนี่ยนะ กะเพราเตือติดตัวเมียไม่เหรอตัวน่ะกะเพราอยู่น่ะ
ก็เอา
อ๋อไม่กะเฮือนกับกะเพรานะ ตายเลยแล้วเพราะฉะนั้นเด้อ
แล้วมันลอง
ไปคิดว่าปลูกไว้ที่เฮือนเนอะเนี่ยนะ
บอกว่าที่เฮิรนน่ะ เอา
ติดน้องไงปลูกไว้อะ
ลองได้ผูกด้วยแหละ
อ๋อเนี่ยน่าจะปลูกไว้ติดน้องอ่ะเอาพาเอาที่เฮือนน้องมูด้วยเนาะ
แซ่บเบอร์
เอาเลยครับชมฝีมือสดๆร้อนๆของน้องสีวันวันกอม
กลางอ่ะ กลาง เป็นหมอตำมาถ่ายเป็นติ๊กว่าตำก็เลย
ตำดีๆนะเอ้ยตำดีๆนะ วันที่8มาเห็นมาเหมาร้านอยู่เนี่ยแล้วสุดเสือปันเข้มๆที่มาหมอกกวน15ชั่วก็
ตายแล้วเอา
ที่8
คนไทยตั้งเป็น VIP เขานั่งเลยนั่นอะไรเหมือนอะไรหุ้นนั่นนะ สุมีตังนั่นวะตังขาหย่อนเนี่ย
อืม
แต่ที่เรา
ของเขียนปูแก้มมาป้านของป่าวันก้อมไหนนะ จองน้องสีวันมาต่ำโซไม่แค้มแค้ม โตนางไร10อะไรก็เนี่ยเปียดโก้โก้เขาอ่ะ ซุ่มสัว
เขา
เฮ้ยเอาสองซุ่มละ
แล้ว
ยาพรีเซนเตอร์มันจะเป็นเขาก้อยมั้งวันหล่นที่วันเขาก็น้องกิ๊บกล้องสองก้อยอยู่ไกล
ไปมา
แขกคอย แขกเป็นนัก YouTube มันจะเนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายที่ไหนอ่ะ
อะไร
พี่ชันชายตัดแม็กนั่นน่ะนี่อันนี้หมูเนี่ยนะ
อ่านไหนวะ เสียดายจิ๋มพูดอังกฤษ
เก่งมาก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 อันละละ ไข่เมียไข่ตามาสุมยาเม็ด มีอะไรมีดูงกันหมานมาเจ้า อันนี้เป็นยังไง
กะปิ
โอ้กะปิกะปิกะปิใส่ใส่ใส่ มีอะไรอันนั้นไม่เอากลับมา ผักกะเพรา
เอาลูกเอาก็
กำละมั้งราคาเงินนี่กันแน่พวกเฮงเอาคู3ปอนด์10ปอนด์จิ้มเด้อ เฮงหามันก็เปิงสูก็เอาล่วงให้2ปอนด์ก็เยอะนะ
สองวันหา
ใจ กำเขากับตรงสีเนี่ยเป็นก็ปิดตำนานมารู้มา วันที่8มาเมื่อเฮ็ดเป็นแค่เดือนดีมา VIP ดีมาสมมติสิว่าก่อนน่ะ
แต่เขาวางเยอะนะ
อ๋อมันขวานั่น
จะเขาว่า
เขาว่าวันที่29อีอ่ะ
ฮะ
เอา
อ้าว
นี่หรอ
เราตึบไปกระถิงด้วยวันไหนเต้ๆเนี่ย
เนี่ยไปเขาว่ามาอะไร
เป็นดำเด้งเมืองเดียวชื่อมั้ง
เรื่องนะ
เรื่องวันเที่ยงไหม วันที่18อ่ะ
เขาว่าลงมาที่แก้วมา
ก็บอกไว้ลงนานนะนี่กูบอก
อ้าวบอกลงมาไก่น้ำมา
กูบอกไว้ด่าพวกเลี้ยงก็เริ่มเลยจ้วงเลย
แถวนี้มา
เป็นนัก YouTube เนี่ยเสิร์ฟเข้มๆแล้ว อันนั้นก่อนแค่นั้นเนี่ยทั่วเนี่ยมิสเตอร์ฮอตเชนะเนี่ย ฮอตเชฉันชาย Seem Hug รักเธอมาหมดเนี่ยนะ เฮ้ยแก้วตกตังอ่ะ <laughs> ไอ้บ่าวก็ทำโคนะครับอันนี้ฟังวะ โอ้นี่ครับ
ทำได้อย่างเขา
เนื้อแน่นอน มีตู้เย็นนะมั้งพวกแข็งคิดมาเก่าตู้เย็นที่เพื่อนบ้านกัน โอ้สุดยอดนะครับร้านนี้ครับร้านเพื่อนผมนะครับร้านท้องฟ้านะครับ โอ้น้องสังแก้วเป็นไง ครับตกตังค์นะ <laughs> เฮ้ยสุ่มสั่งเตียงเลยล่อน้ำมันก็กะไอ้สิเกนกะแอวเลยก็ เพี้ยแก้วน่ะ แล้วก็ธุรกิจทางนี้ครับเป็นพวกอะไรมาส่งเป็นที่ไหนวะ เมื่อวะสุดตันเหมือนปิกล้านถูกป่ะนะ ก็สุดตันเอาเหมือนกันปิกล้านนะพวกสุกาวแล้วปิกกันนะ
ไง
เนี่ยแหละไม่ล่า เอาจำตำสิเนี่ย
ทำไมยืนบนไว้เส้นอะไรคือเป็นตำแบบใครดีมอนตำมันอ่ะ
เปิดจิ้มด้วยน้ำมันอ่ะว่าอร่อยมาอร่อยนี่ก็
เนี่ยมันอร่อยอ่ะว่ากูมีแล้วหลับเจ็บ
นั่นละนั่นละเอา
เซฟกันมา
เอาเสียมันก็
ไทย
อร่อย ชุมใส่มะนาวส่วนน้ำมะนาวนี่ใส่เยอะชุมอันนั้นใส่เยอะนะอ๋อ ครับครับครับ
ใส่ถ้วยแล้วค่ะ
เสียมันออกเลยเนี่ยนะ
อะไร
ที่เราชิมเลย
เอาทุกกีฬาตามไหมนะ
เก็บตรง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจัดการเต็มที่เลย
มาก่อนแล้ว มันโชว์เลยตัว
<laughs> เป็นไงอร่อยรั่วอ่ะ
เบอร์อะ
อร่อย
แซ่บบ่
แพะ
เดี๋ยวเช็ค เจ้าสุกินจ้อมอะไรแล้วเป็นนะ เอากินจ้อมกันนะ เขาตำที่แนวกินจ้อมกันเสียงน่ะ กำหม้อขอยย่างกินจ้อมกันแน่น่ะ
เป็น
นี่แหละตัวขอ
อีสานก้นบ้านเดียวกันถึงก้นเมืองเดียวกันแน่มันเป็นเนาะ
แต่ว่ามันใช้ของจริงแหละ
เป็นซื้อกินนะ
มันจะชิไร
เอานี่ก่อนขออนุญาตชิมก่อน
เต้นไม่
ชิมสดๆที่ไหน
ที่เนี้ย ซื้อ สบานก็
เพชรปุ่นเจียมก็เจียมปุ่นผสมนิด
มันใจเรา
มาแล้วมา
มะนาวแทงกินมั้ง เอาสุดใส่พริกลายหวยเนี่ย
มาเดี๋ยวมีห้ามนำนะ
พูดอะไรบ้างเนอะ
เผ็ดวะเฮ้ย
เดี๋ยวบ้านเนอะ
น้ำทีเด็ด
ผมมักพริกกับหัวสิมันจัดการเนี่ย
เป็นพริกอันนี้
พริกแอนน่ะ
พริกเมืองไทย
เอาเปลี่ยนมันเหรอ
พริกเมืองไทย
โอ้ยเอาพริกมั่วใส่ปะ
เนี่ยครับ
ข้างในมีเจ้า นี่นะแต่มาแล้วค่ะสองขีดป่ะ
ชุดจิ้มด้วยนะชุดจิ้มด้วยนะ เป็นชื่อ สมอ่ะ
อร่อยแล้ว
อร่อยก็แล้ว
ใส่
ใช่ป่ะเนี่ย <laughs> ข้างในก็เป็นน้องสีวันเป็นพรีเซนเตอร์ของเขาที่
ไปหาเรียน
เอาในที่เชื่อทุนยังเอากับบันทางเนื้อเนี่ยเพื่อได้มีโอกาสกับตัวมั้งปัด
อะไรอ่ะ
พวกคุณกับดีเนี่ยร้อยตั้งข้องเลยตั้งให้ไม่แอบได้ละ
ปอโถขี่คือข้ามแนวบันทางอ่ะ13ลักอ่ะ ข้ามที่16ลักเนาะ
แต่เป้อะแต่เป้มาเหลือก็มา
โอ้เป็นสีชมพูอ่ะพริกเราสั่งเพชรเต็มหมดแรงเปื้อเลยมั้ง ตัวพริกเผามันว่ะ
เอานะ
<laughs> พริกนะ
นี่ใช่ไหมมันคือแต่3 10ร้อยของเพื่อนนะว่า เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ
มักพี่เขาอะ
จามชมช่องซิมารักเธอนะครับก็ส้มตำของน้องสีวันเสร็จปุ๊บนะครับผม เอาให้มันเงียบสู้กันนะ
อ๋อนะคะนะคะนะคะส้มตำนะคะ
อาโลสองปัวก็ได้นี่กันนะครับนี่ก็อย่าลืมติดตามผมนะซิมารักเธอนะครับผม
ครับผมครับผม พร้อมสดแล้วครับผม
นี่ครับติดตามชมฝีมือของน้อง
ของข้าวอ่ะ
ฟองล่านะครับนี่กำลังทำผัดกะเพรา แผงวันก่อนนะครับนี่ครับอันดับหนึ่งนะครับผมเนี่ย นี่ครับต้องทอดหมูใส่พริกเข้าไป ใส่
ผมเนี่ยแล้ว
หอมแรงเพื่อนน้องนะหอมแรงเหรอ
เออหอมแดงหอมดอง
หอมแรงนะครับ หอมแรงหอมแรงนะครับใส่หอมแรงเยอะๆก่อน
ที่เดินสวย
Speaking ฉันจะไปเรียน speaking
นี่ครับแต่จะมีแวนพายด้วยนะครับ ชมบรรยากาศแห่งวันกอมได้เล่นกันนะครับผม ใครๆที่ไม่เคยมาแอวร้านนี้นะครับจองได้นะครับผมเนี่ย ต้องจองล่วงหน้านะครับ จะได้สปรีเซนเตอร์สาวสวยแห่งวันกอมนะครับ นี่คือฝีมือของน้องฟองล่านะครับส้มตำ แล้วก็จะโซมต่อ แกงผัดกะเพรานะครับ เก่งมากครับ เอาล่ะโอเคเขาอ่ะเนี่ย <laughs>
เอาไปค่ะ ไม่ใช่
มันนั่งอะไรก็เสือปันนี้เลือดไหมอ่ะไม่อ่ะ
ไม่
ไอ้เฟซบุ๊กเจอชื่อเฟซบุ๊กวะ สีวัน
สีวันก็สีวันเนี่ยอ๋อ
วันดีสีวัน
ไม่
ไหนตัวไหนเยอะวะ เปิดตักเข้าใส่ตั้งอะนะ
ไม่ใช่เอา
มือของน้องของละ ไปนั่ง กับพี่น้องเขาเจ้าคนเดียวเนี่ย อ๋อถามคนเดียว โอ้โห เสียงมาไปได้ไปนะผมซื้อมาจบเลยนะ ตักใส่ดูนะครับนี่ครับวิธีชมผักกะเพราของ น้องของล่าสาวสวยเหมือนกอมนะครับนี่ครับ เอาขย่างนะอ๋อโฆษณาบันกอมนะ อ๋อกะเพราไข่เจียวนะครับในโชว์หน่อยครับผมเจ้าว่า อ๋อมันขัดแดงไข่แดงนะ กำล้อยังไม่ได้ถ่ายพุงเลย1 2 3โลกลิ้งนี่นะ เอาใช่มันจุกเข้าสืบก็เลยกระสืบกระสืบไว้
เดี๋ยวไป
เข้าเลยก็กินเนี่ยนะนี่ครับติดตามชมช่องเชียวและคือนะครับก็ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศแห่งวันกอมไปนะครับ การเดินทางแห่งวันกอมนะครับขออนุญาตชิมส้มตำฝีมือแห่ง สาวสวยวันกอมน้องสีพองนะครับ <laughs> น้องพองล่านะครับผม สุดยอดเลย นะครับ อร่อยไหมครับเผ็ดครับ อร่อยมากครับร้านนี้ครับ ชมบรรยากาศของทุ่งนา แห่งวันก่อนครับ ดูนู่นนะครับ ยังมีคนลำนานะครับผม สุดยอดนะครับ วิวนี่หายากครับ ข้างบนจะเป็นหมู่บ้านแอน ที่เราเคยไปถวายก๋วยเตี๋ยวนะครับนู่นทางนู่นจะเป็นพระธาตุจูเวงพานะสีขาวๆข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีทุ่งนาสวยๆมีคนลำนา มีวัวมีควายด้วยนะครับเนี่ยครับบรรยากาศที่นี้หายากครับนี่ก็อย่าลืมมาแอวด้วยนะครับเมืองเชียงตุง แต่ว่าร้านอาหารหนองปลาแห่งวันกอม ท้องฟ้านะครับนี่ครับเนี่ยก็อย่าลืมติดตามผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับผม